สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ FC ของต้นหลิวสตอรี่ตอนนี้ต้นหลิวก็อยู่ที่ กาญจนบุรีนะคะ เราก็จะพามาเที่ยวสะพานสกายวอล์กนะคะเนาะ อยู่ตรงไหนนะคะ ก็ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวต้นหลิวพาไปนะคะตอนนี้คือเรามา หาที่จอดรถนะคะ หาที่จอดรถนะคะเนาะเขาให้เดินเข้านะคะ ไม่เอารถเข้าเนาะนี่อยู่ข้างในสกายวอล์กนี่คือหาที่จอดรถนะคะโอ้รถมา ไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไปรับชมสะพานสกายวอล์กที่เป็นกระจกนะคะเนาะ ว่าเป็นยังไงกันไปดูกันได้เลยค่ะ เมื่อก่อนต้นหลิวก็เคยมาแล้วแหละรอบหนึ่งนี่ก็คือแบบอาจจะรอบนี้ก็น่าเป็นรอบที่สองนะคะเนาะว่าจะ พัฒนาไปถึงไหนก็ไปรับชมกันได้เลย ไปเลยค่ะไปเลยค่ะดามเติร์ดเดินเดินเดินตามมาเลยนะคะเนาะตามมา ไปเที่ยวสกายวอล์กสะพานสกายวอล์กของกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่กาญจนบุรีนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่จ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่ด้วยนะคะเนาะได้ทำคลิปนะคะที่ไหนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็คือจะถ่ายทำให้รับชมนะคะเนาะ ไม่ให้พลาดก็คือจะได้เจอกันก็คืออย่าลืมนะคะ กด กระดิ่งดำนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆจะได้ เห็นนะคะว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ จะได้แบบใครสนใจนะคะมาเที่ยวนะคะสะพานสกายวอล์กที่ กาญจนบุรีก็ดูคลิปต้นหลิวนี่ก็มาได้เลยนะคะนี่คือตลาดนัด ถนนคนเดินนะคะ รอบเย็น ถนนคนเดินนี่ก็คือจะเต็มหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็แม่ค้าแม่ขายนะคะกำลัง กางเต็นท์กันอยู่เลยเนาะ โอ้ กางเต็นท์กันอยู่เลย พอออกจากสกายวอล์กเราก็จะพาไป เที่ยวสะพานรางรถไฟโอ้เรือวิ่งน้ำกระสุดเลย นี่ไงโอ้โหนี่คือแบบ เป็นเรือลากโอ้มีเรือลาก น่ามาเที่ยวจัง เป็นเรือลากเรือจูงนะคะนักท่องเที่ยวเนาะ มันมีเรือลากเรือจูงแบบว่า อะไรนะ ดื่มเหรอ น่าเที่ยว มาเที่ยวก็ต้องมาเป็นกลุ่มๆเนาะ จะได้แบบว่าคุ้มกับการนั่งเรือ มีตลาดนัด ตลาดนัดถนนคนเดิน ตอนเย็น โอ้ยแดดร้อนพี่ แดดร้อน เหมือนไม่มีแดดแต่ก็ร้อน ดูวิวไปเรื่อยๆนะคะเนาะ รับชมวิวไปเรื่อยๆ อย่าลายหูลายตากันเด้อ คือแบบน่านั่ง น่านั่งรับลม จริงๆเลย นะ น่านั่งรับลมจริงๆเลยโอ้ มีคนนอนก็มี นะ ชมบรรยากาศวิวสวยๆไปด้วย อยู่ไหนเนาะสะพานสกายวอล์กเดินยังไม่ถึงเลย โอ้แม่น้ำ ตอนนี้ต้นหลิวมองไม่เห็นกล้องเลย โอ้นี่ง่าย <coughs> นี่ง่ายโอ้เดินได้เปล่าน่าจะเดินได้เนาะ น่าจะเดินได้ ลงมาเดินแล้วแหละได้ไม่ได้ไม่รู้ เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะพี่จ๋า ถ้าไม่อยากให้พลาดก็อย่าลืมกดกระดิ่งดำนะคะเนาะเราจะได้เจอกันทุกคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ โอ้มีผีภูเขา มีภูเขา นี่ไงสกายวอล์ก ถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว มีเรือลากจูง นี่คือเรือลากจูงนักท่องเที่ยวนะคะ แบบว่ามาสลองแบบมีที่หลับที่นอนได้ด้วย มันต้องหลายบาทแน่เลย เรือลำใหญ่ด้วย มีเรือสองชั้น โอ้ กินนอนได้สบาย สะพานสกายวอล์กอยู่ข้างหน้าค่ะพี่ๆใกล้จะเดินถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นสะพานเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะพี่ๆจ้า นี่เด้อรับชมวิวนะคะ ทิวทัศน์สวยๆไปก่อนนะคะเนาะเสียงเรือ ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ้า ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายจ้าพี่ๆขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจต้นหลิวสตอรี่นะคะอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ หรือว่าภาพสวยๆมาให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดี ขอบคุณนะคะ